ในคลิปนี้นะคะเราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารยังไงนะคะที่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกำลังพูดกับเรานะนี่คือเรื่องของฉันฉันต้องหยุดฟังอ่าสำคัญมากเลยค่ะคำว่าเรื่องของฉันเราต้องรู้จักมนุษย์ให้ดีก่อนนะคะซึ่งใน part นี้จะเป็น part ที่ครูอธิบายเยอะที่สุดหลาย chapter ที่สุดนะคะเพราะว่าการทำงานกับการรู้จักมนุษย์นั้นเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก คำว่า know who สำคัญกว่า know how เคยได้ยินใช่ไหมคะเราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังขายใคร คนที่เรากำลังจะขายเนี้ยค่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรเขามีความกลัวอะไรในชีวิตนะเขาอยากให้สิ่งใดปรากฏขึ้นในชีวิตของเขาฉะนั้นนะคะในการที่เราจะสื่อสารว่าให้มันเกี่ยวกับเขาได้เนี่ยหนึ่งเลยเราต้องรู้ก่อนว่าคนเนี่ยมีความต้องการอะไรในชีวิตบ้างคนคนนั้นต้องการอะไรในชีวิตด้วยบ้างนะคะสองเขามีความกลัวอะไรในชีวิตของเขาบ้างสามเขาเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหนอ่าพอเรารู้ว่าเขามีเป็นคนมีลักษณะแบบไหนเราจะสื่อสารตรงไปในแบบที่ ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นไล่ไปอันแรกก่อนนะคะอันแรกก็คือ what's in it for me เกี่ยวอะไรกับฉัน เกี่ยวกับความต้องการของฉันอย่างไร สิ่งที่สำคัญค่ะเวลาที่เราจะขายในการนำเสนอต่างๆนานานะคะการ opening สำคัญมากเมื่อคุณเปิดการขายคุณต้องเปิดการขายโดยที่ทำให้รู้ทันทีว่าสิ่งนี้มันจะมาช่วยแก้ปัญหาหรือเพิ่มอะไรดีๆให้กับชีวิตของเขานะผู้ฟังจะได้การแก้หรือการเพิ่ม เราเรียกง่ายๆว่า pain or pleasure นะคะเราจะมาแก้ pain หรือมาเพิ่ม pleasure อะไรให้กับชีวิตของคุณใช้หลักการนี้เลยค่ะ pain หรือ pleasure ทีนี้เราก็ต้องเข้ามาดูก่อนว่า pain ของมนุษย์นี้มีอะไรบ้าง pleasure ของมนุษย์นี้มีอะไรบ้าง ขอไปที่ pleasure ก่อนหรือความต้องการนะคะมนุษย์เนี่ยมีความต้องการด้วยกันทั้งหมดหกข้อนะคะความต้องการข้อที่หนึ่งคือมนุษย์ต้องการที่จะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกเสถียรรู้สึกมั่นคงนะคะรู้สึกว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น certain คงทนอ่านี่คือสิ่งที่เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์นะคะนั้นมนุษย์จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ความรู้สึกนี้มา ทีนี้พอไม่ได้มนุษย์จะทำอะไรบ้างมนุษย์ก็จะเริ่มมีความกลัวเข้ามาแล้วนะมันจริงๆ need กับ fear เนี่ยจะทำงานเป็นฐานคู่กันพอไม่ได้ความมั่นคงก็จะเกิดความกลัวพอความกลัวเกิดขึ้นก็จะเริ่มเป็นละไม่พารานอยคิดมากก็จะกลายเป็นพวกกดดันนะคะในการที่จะทำให้คนคนอื่นเนี่ยมาทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยให้เข้าใจก่อนนะคะพื้นฐานคู่ที่หนึ่ง need กับ fear ข้อที่สองค่ะ need uncertainty หรือ variety อันแรกคือ certainty ใช่ไหมอันที่สองคือความรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานหวือหวา หลากหลาย แปลกใหม่ เร้าใจ เซ็กซี่ ทั้งหมดอยู่ในฐานข้อนี้หมดเลย มนุษย์ต้องการ feeling นี้นะคะ สำคัญนะคะ ครูไม่ได้บอกว่ามั่นคงเนี้ยมันหมายถึงความมั่นคงปลอดภัยที่ที่เราเข้าใจกันทั่วไป แต่มันเป็นความรู้สึก เน้นนะคะคือความรู้สึก เช่นง่ายๆนะคะ บุหรี่ไม่ได้ทำให้คนปลอดภัยถูกไหมคะ ด้วยเหตุผลใช่ค่ะ ไม่ได้ปลอดภัย แต่บุหรี่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัย ยังไงล่ะ คนที่สูบเขาจะรู้สึกว่าเขาอะสงบ คนที่สูบเขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัย มีใครอยู่กับเขาในวันที่อุ้ยฉันไม่รู้จักใครเลย ฉันมีเธอเธอมีฉันเรามีกันและกัน เรียบร้อย บุหรี่ตอบสนองความรู้สึกปลอดภัยให้กับมนุษย์ไปแล้ว มนุษย์บางคนนะคะฉะนั้นมาข้อที่สองค่ะ มนุษย์ต้องการความรู้สึกอย่างที่ครูบอกคือตื่นเต้นหวือหวาหลากหลายนะถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำอะไรบ้างให้ตัวเองตื่นเต้นหวือหวาหลากหลาย ก็เขาก็อาจจะไปเที่ยวเล่นสนุกสนานอะไรต่างๆนานาไปท่องเที่ยวทำร้านเปลี่ยนร้านอาหารใหม่ๆ แต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ให้ตัวเองรู้สึกสนุกกับตัวเองแต่ถ้าเกิดสมมติมนุษย์ไม่มีนิดข้อนี้ หรือไม่สามารถเติมให้ตัวเองเป็น ก็จะมี fear ขึ้นมาทันที fear หรือความกลัวก็คือ น่าเบื่อซ้ำซาก อะไรที่ เดิมๆจำจี้จำไชเอ่อน่าเบื่อนะคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนที่จับจด เปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆ เปลี่ยนงานเปลี่ยนแฟนมีกิ๊กติดเหล้าติดยา คือติดสิ่งที่ทำให้ตัวเองหนีความทุกข์คือความน่าเบื่อในชีวิตนั่นเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ มนุษย์ทุกคนต้องการรู้สึกเป็นคนพิเศษ เป็นคนสำคัญ ได้รับการยอมรับ รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างอ่าฉะนั้นพอเรารู้รู้สึกได้แบบนี้ได้ด้วยตัวเอง เราทำอะไรได้บ้าง เราอาจจะต้องไปตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน เราได้ยศได้ตำแหน่งนะคะ บางคนออกไปทางแต่งตัว แต่งตัวให้แตกต่างจากคนทั่วไป เพื่อให้เราได้ความรู้สึกว่าเราเนี่ยพิเศษกว่าคนคนอื่นทั่วไป บางคนใช้ของแบรนด์เนม บางคนใช้สิ่งอื่นมาตอบสนองตัวเองนะทีนี้ถ้าเราตอบให้ตัวเองไม่ได้ เราจะไปให้คนอื่นกดดันให้คนอื่นละ เพราะมันจะมีเฟียคู่กันมาก็คือ รู้สึกกลัวว่าตัวเราดีไม่พออ่าเห็นไหมคะ อันแรกกลัวไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย อันที่สองกลัวเบื่อ อันที่สามเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาดีไม่พอสำคัญไม่พอ กลัวไม่ได้รับการยอมรับนั่น แล้วพอถ้าเกิดไม่ได้ดังที่เขาต้องการ เขาก็จะไปทำวิธีที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ พอเขากลัวตรงนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะไปใช้วิธีกดดันคนอื่น เพื่อให้ตัวเองได้สิ่งที่ตัวเองต้องการอิจฉาริษยาใส่ร้ายอะไรต่างๆนานานะคะ ข้อที่สี่ มนุษย์ทุกคนต้องการที่จะรู้สึกถูกรักหรือเป็นส่วนหนึ่ง ต้องการรู้สึกถูกรักหรือเป็นส่วนหนึ่งนะคะนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรได้บ้างที่เราจะรู้สึกถูกรัก เราอาจจะเป็นผู้ให้ที่ดีใช่ไหมคะ เราอาจจะเป็นผู้ฟังที่ดีช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แสดงความรักให้กับคนอื่นยิ้มให้หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะได้ความรัก แต่ถ้าเกิดมนุษย์เติมตรงนี้ให้ตัวเองไม่เป็นรักตัวเองไม่เป็น เที่ยวได้วิ่งหาความรักจากผู้อื่นโดยทั่วไป แล้วใจมันไม่ได้สักทีเนี่ยมันจะมี fear ตัวหนึ่งเกิดขึ้นมานะคะ fear ที่คู่กับ need ตัวนี้ก็คือกลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เขาก็จะทำทุกวิถีทางนะคะ บางทีก็จะไปยอม ง้อหรือกลัวอะไรที่ไม่เข้าท่านะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนกลุ่มขี้กลัวขี้น้อยใจอ่ะทีนี้เราไปดูสองข้อด้านบนค่ะสองข้อด้านบนเนี่ยไม่ค่อยส่งผลในบุคลิกหรือ behavior หรือพฤติกรรมของมนุษย์เท่าไหร่สองข้อข้างบนคือมนุษย์ทุกคนต้องการที่จะเติบโต เติบโตในที่นี้คือเติบโตทางจิตวิญญาณและสติปัญญานะคะ ไม่ใช่เติบโตทางร่างกาย ไม่ใช่เติบโตทางการงาน เติบโตทางการงานนั้นสนองนี้ข้อไหนคะ ความมั่นคงและความรู้สึกสำคัญถูกไหมคะ แต่เติบโตในที่นี้คือได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ ได้ได้อดทน ได้ก้าวข้ามเป็นอะไรที่เกี่ยวกับข้างในที่เขาได้รู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเอง มนุษย์ทุกคนต้องการ need ข้อนี้ และข้อสุดท้ายค่ะ need ข้อสุดท้ายคือ need ที่จะเป็นผู้ให้ need ที่จะรู้สึกว่าอยากเอาศักยภาพที่เรามีนั้นได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทีนี้ค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องหก need เนี่ยครูมักจะใช้สอนในเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์นะคะ เกี่ยวกับใน inner makeover ให้เอาไปใช้พัฒนาปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่วันนี้ครูอยากจะเอาหก need นี้มาใช้ในเรื่องของการขาย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะต้องขายของนะคะ คุณจะต้องยิงไปให้ตรง need ของแต่ละคนนะคะคำพูดของคุณ การกระทำของคุณจะต้องตอบสนอง need ทั้งหกนี้ ยิ่งได้มากที่สุดยิ่งดีนะคะ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่ใครตอบสนองลูกค้าของตัวเองได้สองในหก เช่น คุณทำให้เขารู้สึกมั่นคงปลอดภัย คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ เขาจะรู้สึก connect กับคุณทันที อ่า รู้สึกเชื่อมโยง รู้สึกสนิทใจนะคะ ถ้าใครตอบสนองได้สามในหก เขาจะรู้สึกติดสิ่งสิ่งนั้นทันที อ่า สามในหกมีอะไรบ้าง เช่น อย่างสมมุติว่าอันไหนก็ได้นะคะ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นผู้ให้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้มั่นคง ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสนุกตื่นเต้น นี่ เขาจะติด product ของคุณทันที ถ้าคุณตอบสนองนี้ได้สี่ในหกนะคะ สี่ในหก คุณจะทำให้เขารู้สึก เชื่อมโยงกับคุณ ผูกพันกับคุณละ จะไปมากกว่าแค่สนิทแล้วนะ แต่อันนี้มันจะคือความผูกพันแล้ว และถ้าเกิดคุณตอบให้ใครได้หกในหก คุณทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า โอ้โห ทั้งหกนี้นี้ฉันได้รับมาอย่างดีจากผู้ค้านะคะ เขาจะรู้สึกว่าไม่มีวัน เปลี่ยนไปจากเราได้เลย เขาจะอยู่กับเราตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ แต่ทำไมครูเว้นข้อห้าไว้ ห้าคืออย่างนี้ค่ะ สมมติคุณให้เขาหมดเลยทุกข้อ แต่คุณดันไปทำลายข้อที่สำคัญของเขา เช่น ลูกค้าเขาต้องการความรู้สึกปลอดภัย คุณให้ทุกอย่างเลยแต่ว่าสินค้าของคุณทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยขึ้นมา เขาก็จะไม่ใช้ของคุณทันที เพราะอย่างนี้ค่ะ มนุษย์แต่ละคนเนี่ยนะคะ มนุษย์แต่ละคนจะมีนิดหกข้อนี้ไม่เหมือนกัน คนบางคนเรียน สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า หก คนบางคน หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ แต่ละคนเรียนไม่เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราไปสะดุดข้อที่หนึ่งของใคร ต่อให้คุณให้ห้าข้อดีหมด แต่ดันสมมุติว่าครูเงาะข้อที่หนึ่งของครูเงาะเนี่ยเป็นเรื่องของความสำคัญ และ Product สิ่งนี้ไม่ได้ตอบความสำคัญให้กับครู ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ iPhone นะคะ iPhone เนี่ยเป็นตอบโจทย์อะไรให้กับคนบ้างนะคะ iPhone ให้ความมั่นคงไหมโหระบบเขามั่นคงนะ ระบบเขาเอาเราพูดถึงตอนยิ่งโดยเฉพาะตอนแรกๆ เรานึกถึงตอนแรกๆเลยหนึ่ง iPhone ให้ความรู้สึกมั่นคง แปลกใหม่โอ้โหตื่นเต้น ถูกไหมคะ ได้นี้ข้อที่สองด้วยแปลกใหม่ด้วยใช่ไหมคะสามนะคะ ให้ความรู้สึกเท่ด้วย ความรู้สึกสำคัญโหใครได้ใช้ iPhone โหคุณแบบอัปเดตมากเลยนึกออกไหมคะ ในช่วงแรกๆที่ iPhone ออกมาโหใครใช้ iPhone เท่ แล้วเขาสร้าง Product เขาสร้าง branding เขาให้เขาดูเป็นคนเท่คนหัวคิดใหม่ถูกไหมคะนั้นใครใช้ไปด้วยก็จะพลอยรู้สึกเท่กับตัวเองไปด้วยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคิดเองอย่างเงี้ยนะคะสี่ iPhone ทำให้เกิด connection มาโอ้โหสุดๆเลยนะการติดต่อสื่อสารกับคนมันง่ายมากเลยในยุคนั้นถูกไหมคะนะแอปเอิบอะไรมันง่ายมากเลยนะคะสี่ทำให้เราเติบโตเฮ้ยมันคือนวัตกรรมใหม่ก่อนหน้านี้มันคือ บี บี ก่อนหน้านี้มันคือโนเกียที่มันยังต้องใช้ปุ่มกดแต่นี่ใช้ touch screen นะคะเฮ้ยเราเติบโตขึ้นเราได้รู้ในสิ่งใหม่เราได้ท่องโลก หก iPhone ทำให้เรารู้สึกว่าเธอนั้นให้นวัตกรรมอะไรบางอย่างกับเรานะเธอให้สิ่งใหม่เรารู้สึกถึงการถูกให้จากเขาเห็นไหมคะเราก็จะยังใช้เขาอยู่ต่อไป แต่สมมติว่าครูเงาะเนี่ยเป็นคนที่ตกนิดข้อที่ความสำคัญเป็นอันดับต้นในชีวิตอ่าครูชอบอะไรที่แบบเก๋ๆชอบอะไรที่สำคัญสมมตินะคะปรากฏว่าวันนี้มีโทรศัพท์ตัวใหม่ที่มาทำลาย branding ตัวนี้ของ iPhone ได้ทำให้รู้สึกว่าถ้าฉันใช้แบรนด์ใหม่สมมติแบรนด์ใหม่ชื่อสมมติ Apple อันนี้อันนี้ Apple ใช่ไหมอันนั้นก็ชื่อเอ่อ Pineapple แล้วกันนะคะสมมติ Product ตัวใหม่ชื่อ Pineapple ออกมาแล้ว Pineapple นั้นนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเท่กว่า Apple ได้ยังไงนะคะแต่ Pineapple อันนั้นนะคะสมมุติว่า มันเท่มากสมมุติมันเท่มากใครถือ Pineapple โอ้โห เท่ถึงใจมาก ต่อให้ iPhone จะให้ครูเงาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้แต่ข้อที่หกข้อที่ดันเป็นข้อที่สำคัญสำหรับครูแล้วคุณตอบสนองครูไม่ได้ครูก็ย้ายค่ายได้ทันทีครูก็ย้าย เอ่อ product ได้ทันทีเหมือนกันฉะนั้นครูถึงบอกเลยค่ะว่าถ้าใครตอบสนองลูกค้าได้ในหกนิดนี้จะทำให้ลูกค้าอยากอยู่กับเราต่อซึ่งนอกจาก iPhone นะคะครูก็จะขอยกตัวอย่าง case study ของ Starbucks นะคะ Starbucks เนี่ยเราสังเกตไหมคะทำให้เขาให้เรารู้สึกปลอดภัยไหมหนึ่งเขาทำสถานที่ของเขาให้ดู cozy น่านั่งเห็นไหมคะนั่งแล้วหรือรสชาติกาแฟก็เดิมๆไม่ต้องลุ้นนะแสดงว่าเขาให้นิดปลอดภัยแล้วมีความหลากหลายไหมโอ้โหมีขนมมามากมายหลากหลายมี Product มาขายนะคะการเเขาเรียกอะไรของพรีเมียมเขาก็มีออกมาได้เรื่อยๆนะคะ สามสำคัญไหมโอ้โหเขาเขียนชื่อเราปะในขวดในแก้ว คุณเงาะค่ะอุ้ยตายแล้วของฉันนึกออกไหมคะบางคนเขา train ลูกค้าเอ่อ train พนักงานเขาให้จำลูกค้าได้ด้วยโอ้โหยิ่งรู้สึกว่าฉันเป็นคนสำคัญของเธอเลยนะให้ gift card ให้รู้สึกว่า gift card เนี่ยนอกจากให้ความสำคัญแล้วยังทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเฮ้ยฉันเป็นสมาชิกฉันเป็นส่วนหนึ่งของ Starbucks ฉันเป็นคนเท่ฉันเป็นคนนั่งคิดงานเขาสร้าง branding เขาชัดเจนมากนะคะให้คนคิดงานมาทำงานเหมือนกับบ้านอยู่ใน environment หรือสภาพแวดล้อมที่สร้างสรรค์ฉะนั้นคนที่กิน Starbucks จะถูก assume ทันทีว่าตัวเองเป็นคนสร้างสรรค์ตามบรรยากาศที่เขาสร้างมาให้เห็นไหมคะ growth เติบโตไหมได้อยู่ด้วยกันกับ Starbucks นะคะ growth เนี่ยอาจจะครูไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้ชัดมากนะคะแต่ contribute เนี่ยชัดมาก contribute หรือนี้ตัวสุดท้ายนี้ที่เขาเป็นผู้ให้เขาให้อะไรบ้างนะเขาร่วมงานเกี่ยวกับงานสาธารณกุศลเยอะมากนะคะ Starbucks มีการเอากาแฟจากชนเผ่านั้นชนเผ่านี้เอามาใช้ในร้านของเขาหรือแม้กระทั่งในช่วงของการลดโลกร้อนนะคะเขาก็จะลดราคาให้ถ้าเกิดใครเอาแก้วของตัวเองมาเห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะรู้สึกเลยว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติเราได้ทำสิ่งนี้ไปด้วยเราก็จะรู้สึกเราเป็นคนดีขึ้นมันก็จะสนอง need growth ไปด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเลยทำให้คนที่ติด Starbucks ยังไงก็จะติด Starbucks อยู่อย่างนั้นเพราะว่าเขาสนอง need เหล่านี้กับพวกเราเห็นไหมคะฉะนั้นถ้าวันนี้ค่ะคุณลองคิดสิคะว่า Product ของคุณสามารถสนอง need อะไรให้กับลูกค้าของคุณได้บ้างซึ่งในคลิปหน้าครูจะมาสอนวิธีการพูดการขายที่สนอง need กับผู้ฟังค่ะ